โอ้แล้วตกใจไหมฮะตอนนั้น
ตกใจ
ตกใจยังจำได้ว่าตัวเองตกใจนะ โอ้ตกใจพูดไม่ได้ตื่นก็ไม่ตื่นมาแล้วพูดไม่ได้
ร้องไห้ทุกวันเลย
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ตายแล้วผีเข้าหรือเปล่าใช่ไหมฮะหรือว่าผีเข้า <laughs> อ่า
ก็นั่งมองตากว้างกะว่าผีเข้าแน่
โอ้
เลยพาไปหาหมอพี่
ตายแล้ว
ตีซี่ยังมาเปิดประตูให้ลูกหนุ่มได้นะ
ไปไหมไปไหมไปหาหมอ
ไม่ไม่ไม่
ไปรดน้ำมงน้ำมนต์ไม่แต่ไปโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ เออก็คือคิดว่าต้องเป็นแบบอย่างนี้แน่โรค
หมอชิด
แล้วหมอเขาให้ยาอะไรมาทาน
แบบนี้
ยาช่วยอะไรครับยา
ก็เป็นยาละลายริ่มเลือดที่ที่จำได้เลย
อ๋อ ยาย
อ่า
ก็ทานไป
ก็ทานไปจนหมดนั่นแหละ
หมดแล้วก็
ก็ไม่ไม่ไป
ได้ไป
ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าไม่มี
ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรก็ปากก็ยังเห็นเบี้ยวเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น
อ๋อ อ๋อมีคนมาแนะนำของดีๆให้ให้ทานให้ฟื้นไหม
อืม เยอะแยะ
เยอะเลยเหรอ
บางทีก็ส่งมาให้ก็มี
ก็ไม่ฟื้น
ก็ไม่ฟื้น <laughs> ก็ใช่
ส่งมา
ไม่มีไม่ได้ให้ความเปรี้ยวมันไม่คิดว่ามันจะให้
ส่งมาก็ไม่ฟื้น
ส่งมาก็ไม่ฟื้นก็
เร็วแค่ต้องมาได้เยอะ
อ๋อ
คือกินแล้วมันก็คือเหมือนประทังไปอย่างเงี้ยเราก็เหมือนรอเวลารอโอกาสว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะที่จะหายเมื่อไหร่ที่จะหาย
ฮะ คือคือก่อนหน้านี้แค่ยกมือก็ไม่ยกมือด้วยตัวเองไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไอ้ไก่ไก่นี่ก็พูดไม่ออกเลย ไม่เลยเลย ขาก็ยกไม่ได้ ไหนลองยกขาให้ผมดูหน่อยโอ้อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้ยกได้เลย
เนี่ยตีนเมื่อก่อนมันลากขาดมันกอกมันลากตีนมันยกไม่ขึ้นมันคูดไปอ่า
โอ้เริ่มมีเลือดมาเลี้ยงแล้วนี่ฮะสีชมพูเลยเนี่ย
อ่าอ่า
ใช่แล้ว
ฮะก่อนหน้านี้
ซีด
ซีด เดี๋ยวนี้มีสีชมพูแล้วนะ
เคี่ยว
อ่า
ซีดแต่เคี่ยวเบิ้งเลยอะ
ซีดแล้วเล็บเขียวหมดแล้ว
ตายแล้ว อ๋อ มือมือมีเลือดหมดละ โอ้ ครับ กินตัวไหน สองตัวนี้กินตัวไหนไป เผื่อแนะนำให้คน
อ่าเขาจำของ
เออจำได้จำ
อ๋อ
เขาได้เขาจำของเขาได้
ได้จำได้
<laughs> เขาจำของเขาได้
โชว์โชว์ให้โชว์ให้ให้คนดู
อ่ะเขาจำของเขา
โชว์โชว์
นะ
ได้
กล้องหน่อยโชว์กล้อง
ตัวไหนเอาตัวนี้ละ
เอ้ยอันนี้
เออ
ตัวนี้นะ ตัวตัวนี้นะ
เอามือเอามือที่ไม่ไหวจับสิเอามือที่ไม่ไหวนะจับนั่งใหม่นั่งให้เรียบร้อยเออนั่งไปฮาร์ดไปเลยเออเอามือโน้นจับ
โอ้ อ๋อ นั่งได้นะ โอ้ อ่า
เออ
อ่า
บอกดิ คอนโทรล ดี
พูดไม่ได้เลย
พูดได้สิ
อีกก็ประมาณสัก เดือนถึงสองเดือน
อืม
เดี๋ยวถ้าพูดได้วันไหนเดี๋ยวผมจะมาใหม่
ให้โทรศัพท์ไปตามด็อกเตอร์เอง
แต่ว่าพูดได้วันไหนก็คงนู่นเลยอ่ะ
โทรศัพท์คุยด็อกเตอร์เรียกด็อกเตอร์มาเอง
เดินได้ปอแล้วล่ะครับ
ให้เดี๋ยวให้ให้โทรไปเองเลยบอกด็อกเตอร์เอง
ถ้าเริ่มมีแรง เริ่มมีแรงอย่างนี้นะ อีกประมาณสักเดือนสองเดือน ผมว่าน่าจะเดินได้
อืม
ไปเดินได้ไปบอกหมอหน่อย